เฮ้ย หิวน้ำจัง ซื้อน้ำดีกว่า อืม ได้มายังนะอ๋อได้แล้ว โอเค อืม อืมอ่าอิ่ม อ้ายตู้กดน้ำ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนการ ทำตู้กดน้ำกันนะครับผม อ่า ดีทำครับ ง่ายมากเลยครับผม สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมคือบล็อกอะไรก็ได้ครับ ที่ทำให้ดูสวยงามครับ แล้วก็วางสองอันครับผม อ่ะ วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้สแลบครับ อันไหนก็ได้ครับที่เป็นสแลบ อ่ะ วางไป ปึ๊บ ไม่ใช่วาง กระตุก อัดแล้วกระตุก เนี่ยครับ อืม วางให้มันอยู่ในท่านี้ครับ อันนี้ก็ด้วยครับ เริ่มเสร็จแล้วให้เราวาง อย่างนี้ครับ แต่ก่อนที่จะวางให้มาทำอย่างนี้ก่อนครับ ปึ๊บ เอา dispenser ครับ มาวางไว้ ปึ๊บ อืม เสร็จแล้วนะ แล้วก็ เอ่อ วาง อีกบล็อกหนึ่งนะ อ๋อ ลืม ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ redstone นะ redstone นั่นเองนะครับผม อ่ะ วางไว้อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็วางอะไรบังไว้หน่อย นะ แล้วก็ปุ่มกด หรือเป็นคันโยกก็ได้ นะครับ โอ้ยกระ นะดูใช้ได้แล้ว ถ้าเสียงนี่ใช้ได้แล้ว โอเคครับ ก็ตกแต่งให้สวยงามครับ ลืมลืมลืมครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ กั้นเอาไว้นะครับ พอกั้นเสร็จ พอกั้นเสร็จนะครับผม ก็ นี่ครับ ขุดเป็นรูอย่างนี้ครับ เอานี่ใส่เข้าไปเพื่อตกแต่งนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ใส่น้ำเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว ได้แล้วครับ ก็เหลือแค่ใส่น้ำเข้าไปครับ อ่ะ ใส่เข้าไปครับผม นะ เอามา โอ้ย หิวน้ำเว้ย กดซื้อน้ำ อ่ะ แล้วก็จะได้น้ำมาครับผม เดี๋ยวขอ ตั้งเวลาแป๊บนึง ครับ time set set time มา time set เนี่ย set time day อ่าใช้ในโหมดนี้ไม่ได้นี่ลืม ได้อ่ะแค่นี้ก็จะเสร็จแล้วครับผม ก็ง่ายๆก็สามารถเอาไปใช้ก็ได้นะครับผม อ่ะไม่ว่ากันอันนี้คิดเองนะ อ่ะเป็นวิธีที่ง่ายมาก ถ้าใครจะเอาไปตกแต่งอะไรเพิ่มก็ ทำได้ครับ อืม ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้ ก็วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ ช่วยกดกดไลค์ กด dislike กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจนะ ครับ อ่า ไปแล้วครับ